สวัสดีค่ะนักเรียน สำหรับชั่วโมงนี้ก็เป็นชั่วโมงที่3ของสัปดาห์ที่3นะคะ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสุดท้ายของในหน่วยการเรียนรู้ที่1แล้วนะคะ คือการประสมคำ การประสมคำก็คือการนำพยัญชนะสระและวรรณยุกต์มารวมกันเป็นคำแบ่งออกเป็น4ลักษณะได้แก่ 1. การประสมคำที่มีพยัญชนะสระและวรรณยุกต์ เช่นเรียนดูในกรอบเลยนะคะ เปิดหนังสือแล้วก็ดูในกรอบเลยเหานะคะพยัญชนะต้นก็คือหอหีบสระคือสระเอานะคะ ไม่มีรูปวรรณยุกต์ เสียงเป็นเสียงจัตวา นะคะ พื้นเสียงเป็นเสียงจัตวาเพราะว่าหอหีบเป็นอักษรสูงนะคะนักเรียน ต่อไปอีกคำหนึ่งคือคำว่าป่า ปอปาเป็นพยัญชนะต้น สระอา รูปวรรณยุกต์ก็คือรูปเอกเสียงก็คือเสียงเอก นะคะเพราะปอปาเป็น อักษรกลางแล้วก็ผันได้ตาม รูปวรรณยุกต์เสียงวรรณยุกต์จะตรงกันหมดนะคะ นักเรียนเปิดหนังสือหน้าที่22เลยนะคะ การผสมคำที่มีพยัญชนะสระวรรณยุกต์และตัวสะกดเช่น คำที่หนึ่งคือข้าม ขอไข่เป็นพยัญชนะต้นสระอาคือสระ นะ รูปวรรณยุกต์ก็คือ รูปโทเสียงก็เสียงโท ตัวสะกดคือมอม้ามอม้าเป็นตัวสะกด ต่อไปคำว่าลูกรอริงเป็นพยัญชนะต้นสระคือสระอู ไม่มีรูปวรรณยุกต์แต่เป็นเสียงโท นะคะกอไก่เป็นตัวสะกดนะคะ อันนี้วันนี้นะคะ ครูก็จะมีงานให้นักเรียนทำนะคะโดยนักเรียนทำจากตามตัวอย่างเลยนะคะ ให้ดูในเรื่องของคำ นะแล้วก็แยกส่วนออกมาเป็นพยัญชนะสระตัวสะกดให้นักเรียนทำเพียง2ข้อเท่านั้นนะคะโดยทำลงในสมุดแบบฝึกหัดของนักเรียนเช่นเคย แล้วนักเรียนก็ลอกตามหนังสือไปเลยเพราะหนังสือเขาแยกให้เราอยู่แล้วนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้ก็มีงานให้นักเรียนทำเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ